พี่เห็นไหม เหมือน ใครอะ พี่ใครอะ เสื้อไม่ไม่ใส่ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่วันนี้แสงเดือนมาเข้าป่านะคะ ซึ่งหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ามาเกือบ อาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเข้าป่า เป็นวันแรกของสัปดาห์ นะคะพี่แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้มาที่ข้างลำธารซึ่งตรงเนี้ยช่วงนี้น้ำขุ่นมากๆพี่แล้วก็ ตรงเนี้ยเป็นทางเดินเข้าไป ซึ่งตรงเนี้ยเรายังไม่เคยมานะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะ แต่เราพยายามเดินที่มันใกล้น้ำแล้วก็เดิน เดินที่มันแบบ เดินง่ายเนาะ แล้วตรงนี้พี่ๆเห็นไหมทางเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างมืดแล้วก็ต้นไม้เยอะ ค่อนข้างรกนะคะพี่ๆมันไม่ได้รกแต่ว่ามันมืดแบบ มันทึบอะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะฝากพี่ๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญห้ามกดข้ามโฆษณาเพื่อ support เราอีกหนึ่งช่องทางนะคะพี่เดี๋ยวเราเดินไปดูพร้อมๆกันว่าข้างในที่เราเดินไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ พี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้เดินเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือน จะเดินเข้าไปเมืองเดินเข้าไปเมืองลับแลยังไงไม่รู้นะคะพี่เห็นไหม แถมข้างเป็นน้ำนะ นี่ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้ว อืมตกใจหมด เดี๋ยวเดินเข้าไป ตอนนี้มันมีสองเส้นทางนะคะพี่ๆทางนี้กับทางนี้ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ว่า อืม มีต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ พี่ๆว่าเราหรือเราจะเดินทางนี้ดี เดินทางนี้ดีกว่า เดินเข้ามาแล้ว มันค่อนข้างเหมือนแบบ ป่าลับแลยังไงไม่รู้ค่ะพี่ๆเห็นไหม พอระหว่างทางเดินเข้ามาเนี่ยมัน มันมืดมันทึบ แล้วพอเราเดินเข้ามาข้างในเนี่ยเหมือนมัน สว่างพี่ๆเห็นน้ำไหม น้ำค่อนข้างที่จะขุ่น นิดนึง อืม นี่ดูสิ น้ำขุ่นนะ หลังจากที่ฝนตกมานะคะ นี่น้ำขุ่น นี่ ตอนนี้เราก็ ยืนอยู่บนต้นไม้นะคะพี่ๆเพราะว่า มัน ค่อนข้างที่จะแบบ หญ้ารกนิดนึง แต่น้ำขุ่นแบบเนี้ยมัน น้ำขุ่นแบบเนี้ยมันน่ากลัวนะคะ เหมือนแบบบางทีเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียง นี่เหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ อะไร อาจจะเป็นเสียงสัตว์ป่าก็ได้เนาะ อืมไม้ตรงนี้ค่อนข้างที่แบบ รกแล้วก็น่ากลัวมาก เสียงอะไร เหมือนได้ยินเสียงหมูป่า ได้ยินเสียงนกคิดว่าเสียงคนเดินมา เฮ้ย มาได้ยังไงอะ เสียงในน้ำนะพี่ นี่เรามาเห็นเส้นทางเดินแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กัน น้ำขุ่นน่ากลัวมาก ตอนนี้คือ เรากำลังหามอง มองทางอยู่นะ ไม่รู้ว่า เดินทางไหน อุ้ย พี่จิ้งเหลนตกใจหมด พี่จิ้งเหลน จิ้งเหลนผ่านหน้านะ พี่ดูสิ มันน่ากลัว เมื่อกี้จิ้งเหลนมันมาทางนี้อะ ตัวใหญ่มาก จิ้งเหลนในป่าเยอะมากพี่พี่ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในป่านี้คนเดียวนะ ซึ่งป่านี้มันเป็นเหมือนป่าที่แบบว่า เหมือนตอนเราเดินเข้ามาเหมือน ที่เราเจอต้นไม้ แบบว่าเป็นอุโมงค์ไม้นะคะพี่เหมือนมันเป็นแบบ ประตูทางเข้ามานะ พอเรา ไอ้ไอ้ที่ตรงนั้นอะพอเราเดินออกไปเนี่ย มันก็จะหน้าปากหน้าปากทางก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ย มันมันเป็นแบบว่าเปิดโล่งพอระหว่างทางเดินเข้ามาเนี่ย มันจะเป็น ป่าทึบมีต้นไม้มีอะไรแบบเนี้ย มันจะทึบนะพี่พี่พอเราเดินเข้ามาอีกเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเปิดโล่งเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะ ซึ่งมันเหมือนแบบ เป็นทางประตูทางเข้าอะไรเงี้ย เมืองลับแลหรือเปล่า เฮ้ยเสียง เสียงไม้ เสียงน้ำ มีอะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่า ซึ่งตอนเนี้ย เราก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตรงเนี้ยมันมันร่มนะคะพี่ แล้วก็มันเย็น แต่ว่าน้ำสีน้ำน่ากลัวมาก เราลองเดิน ไปอีกนิดนึง พี่พี่เห็นไหมน้ำขุ่นน้ำค่อนข้างที่จะขุ่นมาก เฮ้ย พี่เห็นไหม ใช่ไหม มันนิ่งมาก พี่เห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ย เหมือนมาก เสียงอะไรอะ ตั้งแต่เดินเข้ามานี่มีเสียง ไม่หยุดเลยนะคะพี่ แต่พี่ๆว่าตรงนี้ใช่ไอ้เข้ไหม ตัวอะไรอะ คืออะไรมองไม่ชัดนะคะพี่เพราะน้ำมันขุ่นนะ ว่าไม่น่าใช่นะเพราะมันนิ่งมากแต่เข้ในฟาร์มแบบนี้มันก็นิ่งนะคะ เราเดิน ไป เส้นทางดูค่อนข้างที่จะ ลึกลับแบบนี้ เฮ้ย ใครอะ พี่ใครอะ เสื้อไม่ไม่ใส่เสื้อนะ เขาขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สูงมากเหมือนมันเป็นห้างนะคะพี่พี่ เฮ้ย เขาคือใครอะ เขามานั่งอยู่คนเดียวนะ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ แล้วก็อยู่บนต้นไม้ด้วยนะพี่พี่ อ้าว เขามาอยู่หนูเดินเข้ามาลึกแล้วนะแล้วมาเจอนะ ตอนนี้มันอยู่ข้างลำธารนะคะพี่ เฮ้ย ใครอะ มันเป็นเป็นคนหรือว่าเป็นอะไร เราก็ไม่แน่ใจนะพี่พี่เดี๋ยว เราจะเดินเข้าไปถามว่าคือเขาเป็นใครหรือว่ายังไงเนาะ ตอนนี้เราก็เดินมาเห็นก็งงอยู่เพราะว่าเขานั่งบนต้นไม้นะคะ เขานั่งข้างบนเลยอะบนห้างสูงนะ ตอนนี้เราก็กล้าๆกลัวนะคะพี่พี่เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ใช่คนนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวก สมิงแปลงกายหรือเปล่า ว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะ เขาไม่ตอนนี้เขายังไม่เห็นเรานะ นี่เราแอบอยู่ เดินเดินไปใกล้ๆเพื่อความแน่ใจนะ ใครอะ เฮ้ย
ครับ
เป็นใครอะมามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ผมน้องต้นไม้ครับ
เฮ้ยน้องต้นไม้
ผม ผมออกมาจากเมืองบาดาลครับ
คุ้นๆนะคะ อ๋อพี่น้องเขามาจากเมืองบาดาลน้องต้นไม้ที่อยู่บ้านพี่แฝดใช่ไหม
ใช่ครับ
เอามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
ผมออกมาเดินเล่นครับ มานั่งดูน้ำครับ
อ๋อเอาแล้วไม่ได้อยู่บ้านพี่แฝดหรอ
ตอนนี้อยู่เมืองบาดาลครับ
อ๋อ แล้วมามาอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ
อยู่กับใครอะ
แค่ออกมาเดินเล่นคนเดียวครับ
อ๋อ เอาคิดว่าอยู่บ้านพี่แฝดนะ พี่พี่เป็นน้องต้นไม้ที่อยู่บ้านพี่แฝดนะคะพี่พี่ แล้วนี่พี่แฝดรู้ยังว่ามาอยู่ที่นี่
เออรู้นานแล้วครับ
อ๋อ พี่น้องมาอยู่ที่นี่คนเดียวนะเป็นน้องต้นไม้ที่อยู่บ้านพี่แฝดนะคะ
แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อพี่มาเดินเดินดูป่าแถวนี้แหละ
อ๋อครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยพี่ยังไม่เคยมาไง ไม่คิดว่าจะมาเจอน้องนะคะพี่พี่ เห็นนั่งอยู่คนเดียวนะ ขึ้นเป็นขึ้นไปนั่งข้างบนได้ยังไงอะสูงมาก เฮ้ย ไม่เห็นเยอะมากพี่ อันนี้คืออยู่ อยู่ใต้น้ำกับพี่ๆเขาหรอหรือว่ายังไงมีคนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อพี่ๆนี่มันมี ไม้เดินขึ้นไปนะ น่ากลัวลึกลึกมากเป็นป่าเป็นป่าที่เข้ามาลึกนะ
อืม
แล้วมันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่กลัวหรอ
ไม่ไม่กลัวครับ
อ๋อ ทีแรกคิดว่าอาจจะเป็นพวกสมิงหรือเปล่าอะไรพี่ๆแต่ไม่ใช่นะเป็นน้องต้นไม้นะคะ แล้วมาอยู่ได้กี่วันแล้ว
อืมยังไม่ผมก็ไม่ได้นับครับ
อืม
จะออกไปอีกทีก็ช่วงเปิดเทอมอะครับ
ช่วง อ๋อเปิดเทอมนี่ปิดเทอมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพี่ๆน้องปิดเทอมอยู่ก็เลยแบบมาอยู่ที่นี่ แต่ถ้าเปิดเทอมน้องก็กลับไปอยู่บ้านพี่แฟดเหมือนเดิมนะ อ๋อ แล้วกินอะไรอ่ะอยู่ที่นี่
เลยนะครับ
แล้วมาอยู่ที่นี่กินอะไรอ่ะ
กินพวกผักครับ
อ๋อกินผัก หากินแบบหากินตามตามป่าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม นี่ตกใจมาก เราก็คิดว่าแบบ อาจจะเป็น พวก อะไรที่มันน่ากลัวหรือเปล่าเป็นสมิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะพี่ๆคือเป็นน้องต้นไม้จริงๆนะซึ่งตอนนี้น้องอยู่บนต้นไม้ต้นไม้บนห้างสูงมาก
แล้วพี่รู้จักพี่แฝดได้ไงครับ
อ๋อพี่พี่เคยไอ้นี่ถามแบบไปทำ YouTube กับเขาอยู่ไปถ่ายคลิปกับเขาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ
แต่พี่ไปพี่ไม่เคยเห็นน้องเลยนะ
พี่ไปช่วงไหนล่ะ
ไปช่วงแบบว่ากลางวันอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ค่อยอยู่แล้วครับ
อืมพี่พี่
บางครั้งผมก็ไปอยู่ที่ไร่ครับ
เพราะว่าหนูไปบ้านเนี่ยไม่เคยเจอน้องน้องต้นไม้เลยนะเห็นแต่ในคลิปนะคะที่พี่พี่พี่แฝดเขามาดูแลน้องเนาะแต่ก็พอไปบ้านเนี่ยไม่เคยเห็นเขานะ ค่ะพี่พี่เดี๋ยวเราจะ นั่งคุยกับน้องก่อนนะแล้วก็ เดี๋ยวจะถามน้องว่าจะกลับด้วยกันไหมหรือว่ายังไงนะเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวหนูขอขอตัวแบบ คุยกับน้องก่อน พี่ๆเห็นไหมมองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นป่าที่ น่ากลัวแล้วก็เงียบสงบ แต่ว่ามันมีความแบบ น่ากลัวมากกว่านะ เป็นป่าไผ่นะ ป่าไผ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่ เพราะเราก็ มาที่นี่เป็นครั้งแรก พี่เห็นไหม เนี่ยพี่ๆน้ำแบบน้ำขุ่นน่ากลัวมากเห็นไหม นี่ น้ำสีแบบ เมื่อกี้ที่เราซูมมาเหมือนที่เราซูมอุ้ย เอ้า พี่ น้องต้นไม้หายไปไหนอะ เหมือนเป็นเสียงกระโดดน้ำลงไปนะ เอ้า ไม่อยู่บนห้างแล้ว พี่น้องเขาไปไหนอะ นี่ เมื่อกี้เหมือนเสียงแบบ เป็นเสียงกระโดดลงไปนะ พี่เห็นวงน้ำไหม เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เพราะว่ามาเมื่อกี้เมื่อกี้นั่งคุยอยู่น้องยังนั่งอยู่ข้างบนเลยนะคะพี่ยังนั่งอยู่ในนี้เลยนะ เดี๋ยว เสียง หรือว่า ไม่มีใครอยู่จริงๆด้วย เอ้า แล้วน้องหายไปไหนอ่ะ น้องไม่อยู่แล้วพี่พี่ เสียงมาจากฝั่งโน้น ตอนนี้เงียบแล้วก็น่ากลัวมาก เมื่อกี้นั่งคุยกับนั่งคุยอยู่ดีๆแล้วน้องเขาก็ ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำนะคะ พี่เดี๋ยวหนู ขอตัวกลับก่อนเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องไปไหนแล้ว หรือว่าที่เราเจอแต่ไม่ใช่น้อง ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ เดี๋ยวหนูขอขอตัวกลับก่อนนะคะ